โรคที่เป็นอุปสรรคในการออกกำลังกายของผู้สูงวัย ด้วยสภาพร่างกายของผู้สูงวัยที่ไม่สมบูรณ์พร้อมเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ ร่างกายก็ยิ่งเสื่อมถอยลดลงทำให้ผู้สูงวัยส่วนใหญ่เนี่ยเลือกที่จะหยุดแล้วก็ลดการออกกำลังกายนั่นเองทำให้เกิดอุปสรรคตามมาดังนี้นะครับ ข้อ 1 ก็คือทำให้มีความยืดหยุ่นของผิวหนังลดลงนะครับทำให้เกิดรอยช้ำได้ง่ายนั่นเอง ข้อ2นะครับกระดูกพรุนนะครับเสี่ยงต่อภาวะกระดูกหักเมื่อมีภาวะหกล้มนะครับผมข้อ3นะครับปัญหาการทรงตัวข้อเสื่อมนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อลีบรวมไปถึงกล้ามเนื้ออ่อนแรงนั่นเอง ดังนั้นนะครับการออกกำลังกายและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดสำหรับผู้สูงวัยนะครับหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงวัยให้ปรึกษานักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายเพื่อรับคำแนะนำอย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับเริ่มต้นสุขภาพที่ดีได้แล้ววันนี้กับ ดีม่อน